เขาให้มาชัดเจนนะ ความสูงของวัตถุอยู่ที่บนตึกซึ่งสูง 20 เมตร อยากทราบว่ามีค่าพลังงานศักย์เท่าใดศักย์โน้มถ่วง อ่ะ ก็แทนค่าเลยตรงๆเลยนะ E P เท่ากับ M G H M ก็คือ 30 หน่วยเป็นกิโลกรัม G คือ 10 H คือ 20 อันนี้คือตรงๆเลยลูก 326 มี 0 3 ตัว ตอบง่ายนะ อ่ะ โอเค มาดูนะคะ อันนี้เริ่มไม่คำนวณแล้วเริ่มเป็นคำถามชวนคิด เราดูนะคะว่าถ้าเขาถามแบบนี้วัตถุเคลื่อนที่ด้วยความที่จากความสูงมากเมื่อมาถึงปลายด้านล่างความเร็วจะเป็นอย่างไร ก็คือวัตถุอยู่บนตึกสูงมากๆ อันนี้ตึกครูนะ โอเค ถามว่าถ้าวัตถุมันเคลื่อนที่ลงมาเนี่ยเคลื่อนที่ลงมาที่ความสูงมากๆ เมื่อถึงปลายล่าง จากจุดตรงนี้จนถึงปลายล่าง ความเร็วมันเป็นยังไง เราบอกแล้วนะคะว่า วัตถุถ้าอยู่ในที่ความสูงเยอะ จุดเนี้ย จุดที่ยังไม่เริ่มต้นอยู่ที่ความสูงยังไม่ได้ปล่อยลงมาเลยเนี่ย ถ้าจุดที่สูงที่สุดไม่มีการเคลื่อนที่ เรียกว่าไง หยุดนิ่งดีกว่า v เท่ากับ 0 ดังนั้นความเร็วต้นเท่ากับ 0 แต่ถ้ามันลงมาข้างล่างนะคะลูก ให้รู้ไว้เลยว่า ยิ่งลงยิ่งลึกนะ ยิ่งลงยิ่งลึก ยิ่งลงยิ่งลึก ความเร็วก็ยิ่งเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นที่ปลายล่าง v สูงสุด อ่ะ ก็ตอบสิ <laughs> ก็ตอบสิ ตอบแบบงงๆเลย อ้าวนะ ก็คือ v มันก็ต้องสูงสุดก็ตอบได้เลยนะ อ่ะ ข้อที่ 4 ถ้าปล่อยลูกกลมเหล็ก 2 ลูกระดับต่างกัน ลูกที่ 1 อยู่สูง ลูกที่ 2 อยู่ต่ำกว่า ปล่อยลงบนพื้นทราย ลักษณะของพื้นทรายที่ถูกกระแทกจะเป็นอย่างไร อ่ะใส่พื้นทรายไปก่อน อ่ะ ลูกเหล็กมา 2 ลูก อยู่ในความสูงคนละระดับกัน ทิ้งดิ่งลงมาเลยลูก ปึ๊บ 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 เมื่อจมลงไปพื้นทราย ลักษณะของพื้นทรายจะเป็นอย่างไง เกิดหลุมไหม เกิดหลุมไหมคะ เกิดค่ะครูเกิดแน่ๆ อันหลุมใหญ่หรือหลุมเล็ก ใครหลุมใหญ่หลุมเล็กกว่ากันนะคะ เรารู้แล้วว่าการเกิดหลุมที่พื้นทราย ลูกเหล็กที่สูงกว่าจะสร้างหลุมเป็นไงเด็กๆ ลึกหรือตื้น ให้เลือกเลยนะ แล้วแต่นะ ก็ต้องเป็นไง ลึกกว่าเพราะค่าพลังงานศักย์เนี่ยมันเพิ่มขึ้นตามความสูง มาดูข้อที่ 5 ความเร็วมีผลต่อการจมของทรายหรือไม่ตอบได้เลยค่ะ ความเร็วเป็นปัจจัยหนึ่งที่มีผลต่อพลังงานจลน์ ความเร็วในวัตถุก็คือค่าของพลังงานจลน์ เพราะฉะนั้นพลังงานจลน์จะเพิ่มขึ้นเมื่อวัตถุเคลื่อนที่เร็ว หลุมทรายก็จะยิ่งลึกโอเค ข้อที่ 6 มวลของวัตถุมีผลต่อการจมของทรายหรือไม่อย่างไร มีค่ะ ใช่ไหมเราบอกแล้วรถคันใหญ่รถคันเล็กเนี่ย เพราะว่าอะไรไม่ว่าจะเป็น EP หรือ AK EK เนี่ย 1/2 MV ยกกำลัง2หรือ 1/2 MGH เนี่ย มันมีมวล นะคะ ดังนั้นเราตอบได้เลยว่ามวลของวัตถุมากก็จะทำให้ทรายจมลึกมากพลังงานจลน์มีค่ามากหรือน้อยขึ้นอยู่กับอะไร ขึ้นอยู่กับมวลและจากสูตรเลยเนาะ 1/2 mv ยกกำลัง2มวลและอัตราเร็ว ของวัตถุ ส่วนค่าพลังงานศักย์จะมีค่ามากหรือน้อยขึ้นอยู่กับอะไร พลังงานศักย์ mgh เพราะฉะนั้นค่าพลังงานศักย์มีค่ามากหรือน้อยขึ้นอยู่กับ มวล และ ความสูง ข้อที่ 9 ค่าพลังงานศักย์และค่าพลังงานจลน์ของวัตถุเมื่อปล่อยจากที่สูงมีความสัมพันธ์กันอย่างไร วาดรูปดีกว่าตำแหน่งที่ 1 กับตำแหน่งที่ 2 ตำแหน่งที่ 1 วัตถุสูงสุดค่าพลังงานจลน์เป็น 0 ค่าพลังงานศักย์สูงสุดและ เมื่อวัตถุเคลื่อนที่ครูขอใช้ EP นะพลังงานศักย์เนี่ย จะค่อยๆลดลง และ EK จะค่อยๆเพิ่มขึ้น จนมี ค่ามากสุดเมื่อถึงพื้น ขณะเดียวกัน EP จะเท่ากับ 0 โอเคเนาะ ก็บอกเลยว่าถ้าอยู่ที่นี้ข้างบนเนี่ย EP max สูงสุด ถ้าอยู่ด้านล่าง EP เราจะเท่ากับ 0 แต่ถ้าเป็นพลังงานจลน์ นะอยู่ข้างบนเนี่ย พลังงานจลน์ตำแหน่งที่ 1 เนี่ย EK เท่ากับ 0 แต่ถ้าตำแหน่งที่ 2 เนี่ย EK max เข้าใจนะคะลูก ในการทำเหมืองจะมีการขนย้ายหินและแร่ออกจากเหมืองโดยค่อยๆลำเลียงหินขึ้นตามสายพานแล้วปล่อยตกอย่างอิสระ พิจารณาค่าพลังงานจลน์และพลังงานศักย์ของหินในตำแหน่ง A B C D E A มาก่อนเลย B C D E แล้วตอบคำถามเมื่อให้ระดับพื้นดินด้านล่างเป็นระดับอ้างอิง ที่ตำแหน่งใดที่หินและแร่มีพลังงานศักย์โน้มถ่วงสูงที่สุดและน้อยที่สุดEP max ใช้ max เนาะรู้นะสูงที่สุดก็คือ C ตำแหน่ง C EP น้อยสุด min ใช้ min ก็ได้เราจะเป็นภาษาอังกฤษ minimum น้อยที่สุดจะเท่ากับตำแหน่ง A ใช้ A B C D E มานะโอเค เพราะอะไร C ถึงสูงสุดEP ถึงสูงสุดเพราะมันสูงที่สุดไง ส่วนอันนี้ทำไมน้อยล่ะก็เพราะว่ามันต่ำ ที่สุด 10.2 เมื่อหินและแร่เคลื่อนที่จาก A ไป C สายพานลำเลียงมีการทำงานหรือไม่ ถ้ามีงานที่ทำเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงพลังงานศักย์หรือพลังงานจลน์อย่างไร จาก A ไป C ถ้าตำแหน่ง A ไป C สายพานมีการทำงานค่ะ ตำแหน่ง A ไป C สายพานทำงานเพราะฉะนั้นเราตอบได้นะคะว่างานที่เกิดจากสายพานทำเนี่ยมันต้องมีแน่ๆนะคะสายพานทำงานนะคะและเมื่อเคลื่อนที่จาก A ไป C สังเกตนะคะลูก A ไป C เนี่ยตำแหน่งมันสูงขึ้นแสดงว่าค่าพลังงานศักย์จะเพิ่มขึ้น 10.3 พลังงานจลน์และพลังงานศักย์โน้มถ่วงของหินและแร่ที่ตำแหน่ง D และ E แตกต่างกันหรือไม่อย่างไร D กับ E ไปดูรูป D และ E D และ E D และ E ก็คือจุดอันนี้ D อันนี้ E โอเคคนละตำแหน่งกันเนาะตำแหน่ง D จุด D จุด D สูงกว่าใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น ค่าพลังงานศักย์ก็จะต้องสูงกว่าจุด E โอเคส่วนจุด E ละกัน ค่าความเร็วค่าพลังงานจลน์สูงกว่าจุด D เพราะอะไรดูที่ความสูงเป็นหลัก ดูที่ความสูงอันนี้ดูที่ความเร็วความเร็วจุด E ค่าพลังงานจลน์สูงกว่าจุด D ส่วนความสูงจุด D มีค่าพลังงานศักย์สูงกว่าจุด E 10.4 พลังงานกลของหินและแร่ที่ตำแหน่ง D และ E แตกต่างกันหรือไม่อย่างไร กล พลังงานกลก็คือพลังงานรวมเท่ากับ EP บวก EK นะคะมันจะมีค่าเท่าพลังงานกลเนี่ยคือพลังงานทั้งหมดที่เกิดขึ้นกับวัตถุไม่ว่ามันจะเกิดในลักษณะของพลังงานศักย์หรือเกิดในลักษณะของพลังงานจลน์ซึ่งมันจะต้องมีค่าเท่ากันเสมอ นะคะค่าพลังงานรวมเนี่ยมันจะต้องเท่ากันนะคะ เพราะฉะนั้นบอกได้เลยว่าที่ตำแหน่ง D และ E มีค่าพลังงานกลเท่ากันนะคะ จุด D เนี่ยสมมุติว่ามีค่าพลังงานศักย์อยู่5มีค่าพลังงานกลอยู่2นะคะจุด E สมมติค่าพลังงานศักย์ อยู่2ค่าพลังงานกลก็จะเป็น5นะคะคือมันผลรวมของพลังงานเนี่ยใน2จุดเนี่ยมันต้องเท่าเดิมอันนี้ได้เท่าไหร่อันนี้ได้7อันนี้ได้เท่าไหร่ก็ได้7เห็นไหมคะว่ามันต้องเท่ากัน โอเค ข้อ10ข้อใดถูกต้องเกี่ยวกับค่าพลังงานกล พลังงานกล วัตถุที่ตกจากที่สูงมากความเร็วจะมากถูกไหมถูก วัตถุที่ตกจากที่สูงมากความเร็วจะน้อยผิดวัตถุที่ตกจากที่สูงน้อยความเร็วมาก ตอบได้เลยนะคะวัตถุมีมวล4กิโลกรัมเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว <coughs> เคลื่อนที่ตามแนวราบด้วยอัตราเร็ว5เมตรต่อวินาทีค่าพลังงานจลน์เท่าไหร่ง่ายๆเลยนะจะถึง 2m v ยกกำลัง2 m คือ4 v คือ5ยกกำลัง2 5 5 25 25 4 100 100หาร2ก็50โอเคใครไม่ทันครูไหม มาข้อถัดมาเขาถามว่าข้อใดไม่ถูกต้องเกี่ยวกับกฎการอนุรักษ์พลังงานผลรวมของพลังงานทุกตำแหน่งมีค่าคงตัวพลังงานรูปหนึ่งสามารถเปลี่ยนแปลงไปอีกรูปหนึ่งได้ อันนี้คือถูกนะคะ ที่ตำแหน่งกระทบพื้นวัตถุจะไม่มีค่าพลังงานศักย์โน้มถ่วงถูกค่ะ ที่ วัตถุที่มีพลังงานศักย์โน้มถ่วงลดลง พลังงานจลน์จะเพิ่มขึ้นถูกใช่ค่ะที่ตำแหน่งปล่อยวัตถุพลังงานจลน์จะมีค่าสูงที่สุดอันนี้ผิด ปล่อยวัตถุพลังงานจลน์เป็นศูนย์นะจ๊ะโอเคงั้นก็เป็นไง นะนี่คือ เรื่องของพลังงานศักย์พลังงานจลน์นะคะครูจะไม่ห่วงเรื่องการคำนวณแต่ครูจะห่วงเรื่องเขาถามหนูว่าแต่ละจุดจุดไหนมีค่าพลังงานศักย์มากกว่าน้อยกว่ากันให้หนูพิจารณาอะไรพิจารณาสูตร mg เลยนะ mgh กับ 1/2 mv ยกกำลัง2นะคะถ้า h สูง h สูงนะคะค่า ep ก็สูงด้วยส่วนค่า v นะคะ ถ้า v สูง ความเร็วเนี่ยถ้ามันสูง ek มันก็จะสูงด้วยโอเคนะลูกเพราะฉะนั้นจุดสรุปทุกอย่างเนี่ยอยู่ที่สูตรเลยจำสูตรวิเคราะห์สูตรให้ดี มันก็ไม่ยาก